ส่องนกพี่น้อง นกเขากำลังสิจีบกันเนาะ สองตัว ส่วนตัวนี้เนาะพี่น้อง อยู่ผู้เดียว ใส่ขน บางหนึ่งหันสาวตุ้มเห็นขน ปีกมันน่ะหลุดลงมา เธอใส่ขนใส่ขนสิแม่นมันพังมันขาดก็สิคือผมเฮาโลนตั่วเนาะ เอามือลูบเบิ่งมันโลนก็สิเอาถิ้ม ตัวนี้อยู่ตัวเดียว ส่วนตัวพู้น มีสองตัวแต่ว่าสาวตุ้มบ่รู้ว่า เป็นแฟนกันหรือบ่เนาะ ต่างคนก็ต่างหวีผม แต่ว่าก็อยู่นำกันสองตัวเนาะ คาดว่าเนาะสิแม่นแฟนกันนั่นล่ะ นกสีดำตัวนี้โฉบมา ว่าแม่นสาวตุ้มสิเอาเหงี่ยให้กินละมั้ง บ่ทันมีเหงี่ยดอก สาวตุ้ม เปลี่ยนผ้าปูที่นอน พู้นบ่ายบ่ายจั่งกิน บ่ทันได้หุงข้าวอยู่ หม้องนี้ก็ตากผ้าปูที่นอนอยู่ ตากผ้าห่ม พึ่งลมพึ่งแดด แดดบ่มีดอกพี่น้อง ฝนคือสิตกแต่ว่าทางเขาพู้น หิมะตก โอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงจับคู่เนาะของนกเนาะ จับคู่แล้วก็สิแต่งงานกัน ก็สิเฮ็ดรังวางไข่เนาะ ให้มันทันหน้าหนาว เพราะว่าคันลูกบ่แข็งแรงก็สิ จิบสูญพันธุ์บ่มีลูกมีเต้าสืบสกุลเนาะพี่น้อง เอ้า บ่แม่นเธอสิจีบกันกับนกโต นกเขาตัวนั้นติ นกสีดำน่ะ มันคนละชนิดกันเด้ บ่คือคนเด้ คนแต่งงานกับฝรั่ง แต่งงานกับจีน แต่งงานกับเอเชีย แต่งงานกับผิวสีได้เนาะ ส่วนนกนี่มันบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อนะ คือจั่งกานี่ก็บ่เห็นเธอทำรักกับนกพิราบจักเทื่อ กาก็มักกันกับกาเนาะ หงส์ก็มักกันกับหงส์ เป็ดก็มักกันกับเป็ด คนก็มักกันกับคนอยู่แต่ว่าคนต่างสีผิวเนาะ ส่วนนกนี่ก็บ่มักกันกับนก ต่างสีผิวเนาะพี่น้อง นกกระจอกก็แต่งงานกับนกกระจอก นกเขาก็แต่งงานกับนกเขา เอ๊ ไผสิมาแต่งงานกับสาวตุ้มวะ ท่าเบิ่งตอนอวสานเด้อว่าสาวตุ้มสิเลือกคู่ได้บ่ <laughs> โอ๊ย เบิ่งนกมันใช้ขนเจ้าของก็มีความสุขเดะ คนเรา ความสุขคนเรามันบ่คือกันเนาะพี่น้อง โอ้ย ลมมามันก็หนาวจักหน่อย จอบเบิ่งกันอยู่สองตัวนี่ว่า สิจั่งใดน้อนี่นะ คิดว่านกสีดำนี่สนใจนกเขาตัวนั้น แต่ว่านกเขาบ่สนใจนกเขาหวีผมเฉย เป็นยามพักผ่อนไผมันบ่วะ แต่ว่าก็มีเสียงกูหาคู่อยู่พี่น้อง เรื่องหันสาวตุ้มได้ยินเสียงตัวนี้ล่ะกูหาคู่ อันนี้ก็หวีผมต่อ เด็กกูแล้วพี่น้อง ฉันโสดนะ ฉันโสดนะ ว่าซั่นเธอว่า อ้ายโสดเด้อ เธอว่า คิดว่าเป็นตัวเถิกเนาะ จั่งสิกูหาคู่ เพราะว่าตัวแม่มันบ่กูเดะ เอ๊ะ บินมาหากันแล้วตัวนี้ สองตัวนี่บินมาหากันแล้วพี่น้องเห็นบ่ ใช่ล่ะ นั่นนั่นนั่น บินมาหากันแล้ว ส่วนอ้ายก็ ยังกรูหาคู่คือเก่า โอ้นกเขาขันกรูจุก จุกกรูนกมันเฝ้าดูหาชู้มัน โอ้โกงคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสารนกอะไรใจข้า โอ้ย อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะสำบาย <laughs> คือสาวตุ้มนี่ ต้องมายากแลงยากง่ายเนาะ ส่วนสองตัวนั้นก็บ่ปากบ่ติง อยู่เมาะๆแมะๆ พี่น้องเอ้ย มิดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นมื้อบุญเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายน หยุดตั้งแต่วันพฤหัสเนาะ คนก็หนีไปต่างจังหวัดเนาะ บ่มีไผอยู่เรือน อยู่ก็บ่หลายคนเนาะ เจ้าไปเที่ยว วันหยุดลองวีคเอนด์สิคือบ้านเราไปสงกรานต์สงกอกไปซั้นตั่วเนาะ อ่า หวีผมต่อ ส่วนสองตัวนั่นก็ม่องแม่งม่องแม่ง อยู่กันเมาะๆแมะๆ เออ นกเขา จักหน่อยจั่งกินข้าว สาวตุ้มเฮ็ดเวียกแล้วก่อน อ่าน่ะ หวี ว้าย ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นกันแล้ว เห็นบ่นกทำรัก โอ๊ย แซ่บ เอ้ย นั่น เธอทำรักเสร็จแล้วไวแท้วะ อยู่มิดง่วงหน้าง่วงหลังขึ้นโคมปั๊บโลด <laughs> หนึ่งยกผ่านไปเนาะ หลังจาก สบายตัวแล้วก็อยู่ไผอยู่มัน ส่วนตัวนี้ก็ยังโสดคือเก่า สาวตุ้มก็ยังโสดคือเก่า ธรรมศาสตร์สร้างสรรค์ สาวตุ้มสร้างสม <laughs> เอามาให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งเนาะ เห็นไหม นกเขาทำรัก และทั้งสองก็ครองคู่กัน จนวันจะออกไข่เนาะพี่น้อง อยู่กันอย่างมีความสุขสืบไป ตัวสีดำนี่ก็มาดูดูสงสัยสิมักผู้บ่าวนกเขา คิดว่าเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ